ขุนนางเลว 6 ประเภท 1. ประเภทขุนนางขี้ฉ้อ ผู้ที่ทุจริตรับสินบาทค่าสินบน กินตามน้ำ ทำงานเช้าชามเย็นชาม ไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ คอยเอออคล้อยตามผู้เป็นนาย 2. ประเภทขุนนางสภ.นายว่าอะไรก็ตาม คอยยกยอปอปั้น แอบสืบเสาะว่าเจ้านายชื่นชอบสิ่งใดก็จะจัดหามาประจบเอาใจ 3. ประเภทขุนนางกังฉิน หน้าเนื้อใจเสือ อิจฉาริษยา คอยให้ร้ายผู้มีความสามารถ จะสนับสนุนก็รายงานแต่ความชอบ จะผลักไสกำจัดใครก็คอยรายงานแต่จุดอ่อน ข้อบกพร่องส่งผลให้นายมอบรางวัลและก็ลงโทษอย่างไม่เป็นธรรม และมีคำสั่งไม่ถูกต้องสอดคล้องกับความเป็นจริง 4. ประเภทขุนนางยุแยก ผู้ที่ชอบกลับถูกเป็นผิด กลับดำเป็นขาว ชอบยุแยกให้คนในองค์กรแตกสามัคคีกัน ทำให้ทุกคนหวาดระแวงซึ่งกันและกัน 5. ประเภทขุนนางโจร ผู้ที่ใช้อิทธิพลรวบอำนาจ ชอบทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ ตั้งกลุ่มก๊วนเบียดบังผลประโยชน์ของราษฎร ฉ้อราษฎร์บังหลวง อาศัยอำนาจจักรพรรดิแสวงหาผลประโยชน์ใส่ตน 6. ประเภทขุนนางสิ้นชาติ ผู้ที่ปั้นเรื่องหยาบช้าให้ร้ายจักรพรรดิ คบคิดรวมตัวกันปิดบังหูตา ทำให้จักรพรรดิสติเลอะ ไม่รู้จักถูกผิด ไม่รู้ข้อเท็จจริง ไม่ยึดมั่นในเมตตาครองธรรม จนเป็นที่ครหานินทาของเหล่าราษฎร ถูกเป็นที่เย้ยหยันของชนชาวต่างแดน ที่กล่าวมานี้คือขุนนางเลวร้าย 6 ประเภท ผู้คนสมัยก่อนสามารถปฏิเสธหรือดูถูกลาภยศได้ ไม่ใช่เพราะว่ามีใจสูงส่งด้วยคุณธรรมอันใดหรอก แต่เป็นเพราะทรัพย์และตำแหน่งยังมีปริมาณมากพอที่จะจัดสรรแบ่งปันได้ทั่วถึง การที่ผู้คนในสมัยปัจจุบันต่างพากันแย่งไขว่คว้าหาสมบัติ หาใช่เพราะว่าคุณธรรมเสื่อมด้อยค่ากว่าคนยุคก่อน แต่เป็นเพราะว่าทรัพยากรของโลกเริ่มขาดแคลนลงทุกขณะจนไม่พอแบ่งปันกันได้ คนสมัยก่อนอาจหาญกล้าปฏิเสธตำแหน่งจากเจ้าแผ่นดินนั้น ไม่ใช่เพราะว่าเป็นผู้มีนิสัยประเสริฐเลอเลิศ แต่เป็นเพราะว่าอำนาจของเจ้าแผ่นดินในสมัยนั้นยังมีน้อยอยู่ เหตุที่คนยุคปัจจุบันนี้กลับรุมแย่งชิงตำแหน่งแม้จะแสนต่ำต้อย หาใช่เพราะว่าผู้คนมีจิตใจสกปรกต่ำทรามกว่าคนสมัยก่อน แต่เพราะเพียงตำแหน่งข้าราชรัฐเล็กๆ ก็อาจทำให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ต่างหากเล่า ขอขอบคุณบทความเผยแพร่ ปรัชญามูซาชิ จาก Facebook ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ